ครั้งเดียวในรอบปีที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งกับประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในวันวิสาขบูชาโลกประเทศอินโดนีเซีย ขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านมารำลึกถึงพระบรมศาสดาเอกของโลกโดยร่วมขบวนอัญเชิญองค์พระธรรมกายสุดยิ่งใหญ่ตระการตารวมทั้งอัญเชิญน้ำและไฟศักดิ์สิทธิ์ไปยังพระมหาเจดีย์บรมพุทโธหนึ่งในสถานที่ประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา ตื่นตาตื่นใจไปกับพิธีจุดโคมลอยกว่า 3,000 ดวงและจุดโคมประทีปมากถึง 22,000 ดวงเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าณลานหน้าพระมหาเจดีย์บรมพุทโธในวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนี้ สามารถสนับสนุนและร่วมบุญได้ที่ห้องรับบริจาคหรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดหรือที่ 0960637962 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และสัมผัสกับความยิ่งใหญ่อลังการครั้งนี้ในวันวิสาขบูชาโลกประเทศอินโดนีเซีย